ไปวิ่งจ็อกกิ้งกันสักนิดหน่อยนะไปะ เริ่มแล้วครับ จ็อกไปเลย เบาๆ สวัสดีครับผมสาครับ
สวัสดีค่ะ เนะค่ะ
เย้ในที่สุดเราก็ได้ออกมาวิ่งเล่นแถวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของท่าวิ่งของนักวิ่งระดับโลกนะครับว่าเขาเนี่ยวิ่ง ยังไงเราจะวิ่งให้เหมือนเขาเนี่ยคงจะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่าจะได้นะ
<laughs> เพราะถ้าเรา
นี่วิ่งมาสิบปีแล้วก็ยังเป็นท่าแบบปีกไก่ร่าเริงอยู่
เพราะเราเนี่ยก็ฝึกวิ่งนะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยพยายามจะวิ่งให้ดีนั่นแหละแล้วก็ วิ่งให้ มีผลงานที่ดีแล้วก็สุขภาพดีไม่บาดเจ็บนะครับแต่ว่านักวิ่งระดับโลกเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของ วิ่ง แล้วประหยัดพลังงาน
อ่าอันนี้สิที่เราอยากจะทำให้ได้เหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่วัน
เราเรียนรู้อะไรจากพวกเขากันได้บ้างคะคุณศักดิ์
วันนี้เราจะมีอยู่เจ็ดอย่างที่เราจะมาเรียนรู้กัน นะครับ
เจ็ดข้อ
ใช่ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณเนก่อนว่า คุณเนนักวิ่งระดับโลกที่คุณเนชอบ
โอ้
<laughs>
ช่วงนี้ยุคนี้ก็ต้องเฟดคลิปเยกรสิคะ
อ่าใช่ไหม
ใช่เป็นไอดอลเลย เขาวิ่งแบบ มุ่งมั่นแล้วแบบมีพลังสุดๆอ่ะ
ใช่แล้วก็มีท่าวิ่งที่สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดการด้านพลังงานแต่ว่าของเขาเป็นพลังงานแบบระยะกลางระยะกลางกับระยะไกล ไกลในแทร็กนะ
อ่า
เออก็คือประมาณไม่เกินหมื่นห้าพันหมื่นนะครับ เฟดกิฟเจกรก็มีท่าวิ่งที่สวยงามเลย นะ
อืม
แล้วก็มีการ เอ่อวางเท้ามีลำตัวที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะเลยนะครับ ส่วนผมก็แน่นอนนะฮะแล้วก็รวมถึงคุณเนด้วยก็คือคุณเอเลียดคิปโชเก้นั่นเอง
องค์พ่อเอเลียดของเรา
องค์พ่อเอเลียดที่เราประชาสัมพันธ์นิดนึงนะงานเอ
คือ
ที เอ็ม เนี่ยเขาจะมา เป็น มาอยู่ในเหรียญของพวกเราด้วย
ค่ะ คือถ้าวิ่งเขาอะฝรั่งเขาเปรียบเทียบว่า poetry in motion
เหรอ
คือเหมือนบทกวีที่เคลื่อนไหวอะ
อ๋อ อ๋อขนาดนั้นเลยนะ
สุดยอดใช่
สุดยอดนะ คือทั้ง ลื่นไหลสวยงามนะครับ มีประสิทธิภาพสูง
อืม
เออแล้วก็ เร็วด้วยในเวลาเดียวกัน อ่ะเราจะเรียนรู้กับ นักวิ่งระดับโลกได้ยังไงบ้างนะครับอย่างที่หนึ่ง ก็คือในเรื่องของการวางเท้า
อืม
การวางเท้าเนี่ย อย่างที่เราเคยคุยกับ elite ไทยก็ด้วยนะ อย่างน้องปาบิ๊กเบลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่เราคุยด้วยบ่อยๆ เขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลย
ใช่ อย่างปลาเขาเคยเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเขาจะวางเท้าตรงแอร์ด้านหน้าตลอดเลย
เออ
สมมุตินึกนึกภาพนะ
อันนั้นอันนั้นรองเท้าอ่า
นึกภาพอัลฟาไฟนะ
Alphafly เออ
อ่า
เออ เขาก็จะวางแบบตรงแบบกับตรงแอร์
เออ
เป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนบิ๊กเบลก็คือ ในเรื่องของอ่าความแม่นยำ ในการวิ่งทุกๆก้าวคราวนี้จะพูดบ่อยมากๆนะ ว่าแบบจะต้องวางให้แม่นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ นะครับ แล้วมันแม่นยังไงอ่ะคุณเอ
ยังไงอยากคุณซาก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม
ที่แน่ๆคือคุณเนะเนี่ยไม่แม่นเลย
<laughs>
เราฝึกยังไงได้บ้างคะ
คือขั้นแรกเนี่ยเราคงจะไปฝึกแบบเหมือนกับ elite เขาไม่ได้หรอกหมายถึงว่าทำแบบเขาไม่ได้ในทันทีนะครับ แต่ว่าจุดที่เรา จะทำได้อย่างแรกเลย อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ วิ่งให้เบาขึ้น
อืม
คือ
คือไม่กระทืบเท้าอย่างเงี้ยหรอ
เสียงอย่างเงี้ยสมมติว่าเสียงเท้าเราวิ่ง ถ้ามันดังนะทุกคน พยายามให้เบาลงก่อน
อ่า
อ่า ง่ายๆนะครับ อ่าหนึ่งโลละ ก็พยายามให้มันเบาลงก่อน นะฮะ แน่นอนว่าการที่เราวิ่งเบาๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา ไม่สัมผัสพื้นนาน แล้วก็ไม่เสียพลังงานเยอะ คือเสียงที่ดังเนี่ยก็คือพลังงานที่เราเสียไป <laughs> ในการตบเท้าลงที่พื้นนั่นแหละนะครับ ถ้านักวิ่งระดับโลกเขาก็จะแบบ เบามากๆเลย เอาที่แบบ วิ่งเบาๆ แล้วก็แบบ
ค่ะ
ให้มันเสียงเบาๆลงให้ได้ก่อน
คือเราลองโฟกัสที่ว่าเราไม่กระแทกเท้าแรงแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นเครียดใช่ไหมคุณศักดิ์
อ่า ใช่ไม่ต้องเครียด
อ่า
เรื่องที่สองนะครับก็คือ lean forward หรือว่าการโน้มตัวไปข้างหน้า คุณเนะ
อันเนี้ย ชอบที่สุดเลย
<laughs>
เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีความแข็งแรงของขามากพอที่จะกำหนดการลงเท้า
เออ ใช่
แต่การโน้มตัวไปด้านหน้าเนี่ย มันทำได้ง่ายค่ะ แล้วมันให้ประสิทธิภาพดีมาก
อ่า
อันนี้คือไม่ลีน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกส่งพิซซ่า
<laughs> อันนี้คือตัวตรงและแอนไปข้างหลัง
มันจะไปเร็วขึ้นเลยอะ
อ่า ส่งพิซซ่าก็คือเป็นการเหมือนกับ ยื่นแขนไปด้านหน้านะครับ โน้มตัวไปมันก็จะเอนตัวไปด้านหน้า โน้มตัวไปด้านหน้าไม่ใช่แบบพับลงมาอย่างนี้นะทุกคน ไม่ใช่แบบพับลงมาจากเอวนะ เราต้องโน้มลงมาจากตั้งแต่ข้อเท้าเลยนะครับ มันก็จะเอียงไปจากจากข้อเท้าขึ้นมานะ วิธีการเช็คก็คือเหมือนอย่างที่คุณเนสทำให้ดูเมื่อกี้คือส่งพิซซ่านะครับก็ยื่นแขนไปตรงๆ อ่ะพอโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงมันก็จะไหลเลย ไหลไปด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วิ่งต่อ นักวิ่งระดับโลกอ่ะเขาก็ lean forward ตามภาพเลย ค่อนข้างที่จะ lean ไปด้านหน้าเยอะเลยนะครับ แล้วก็อืม สัมผัสพื้นก็เบา lean ก็เยอะนะ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรอบขา นะฮะ รอบขาเนี่ยมันไม่ได้มีแบบตัวเลขที่ fix แน่นอนว่าจะต้องเท่าไหร่นะคุณเน
อ่าฮะ
แล้วแต่ธรรมชาติของเราด้วย อย่างคุณเนเองเนี่ยวิ่งปล่อยวิ่งธรรมดาเนี่ย เขาจะวิ่งรอบขาที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนผมเนี่ย วิ่งธรรมดาเนี่ยรอบขาจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะว่าตัวสูงนะครับ แล้วก็อาจจะขายาว
ค่ะ
เออ แล้วก็ชินกับ ชินกับแบบ cadence นั้นนะครับ เราก็อาจจะดูจากส่วนสูงก็ได้เทียบกันนะ อย่างคุณเอร้อยหกสิบ รอบขาร้อยแปดสิบเนี่ยเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
อ่า
ส่วนผมอ่ะ สูงร้อยแปดสิบนะครับ มันอาจจะรอบขาจะช้าหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแบบ เอ่อ รอบขาเร็วๆ แล้วเหมือนรอบของการวิ่งมันไม่ครบอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นแบบ เหมือนแบบสอยขาเหมือนเพนกวิน <laughs> สอยขามากเกินไป
<laughs> เพนกวินน่ารักจัง
ใช่ไหม
คือท้ายที่สุดเนี่ยฟังมาสามข้อเนี่ย
เออ
มันไม่มีสูตรสำเร็จเนอะว่าอะไรคือถูกต้องดีงามที่สุด
ใช่ใช่ ใช่
มันมีเป็นเรื่องของความสมดุล
ใช่
กับร่างกายของคนคนนั้นด้วย
นักวิ่งระดับโลกอ่ะ หรือว่านักวิ่ง elite เขาอ่ะ รอบขาประมาณร้อยแปดสิบถึงร้อยเก้าสิบ
อ่า
บางคนอ่ะสองร้อยก็มี
โห
เออ หรือแบบร้อยเก้าสิบบวกอย่างแบบบิ๊กเบลอย่างเงี้ยตัวเล็กใช่ไหม
ค่ะ
เขาร้อยเก้าสิบตลอดเลย
อืมเก่งมาก
เออ เขาก็ไม่ได้นับกันหรอกนะ ในระดับแบบนั้น
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้นับว่าเขาต้องเท่าไหร่ เขาก็สุดท้ายมันก็จะมาอยู่ที่ว่าเอาที่สบาย
เออ
เออ
ฝึกวิ่งจนรอบขาร้อยเก้าสิบเท่า elite
เออ
แต่ไปได้แค่กิโลเดียว
ใช่ครับ สองโลแล้วครับทุกคน ก็ ถ้าเกิดว่าวิ่ง อ่า เร็วหน่อย รอบขาเร็วหน่อย ในระยะสั้นๆ ก็ไม่แปลก เช่นเราลง interval แบบ หนึ่งโลหรือสี่ร้อยอย่างเงี้ย บางทีรอบขามันเร็วมาก แต่ก็เหนื่อยนะ พอรอบขาเร็วก็จะเหนื่อยนะครับ ระบบประสาทมันก็จะได้ฝึกซ้อมแล้วก็แบบเหมือนกับ ได้จดจำท่าวิ่งของ รอบขาที่แบบ ไม่ช้าเกินไปแล้วกัน ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับ ก็เน้นที่เป็นธรรมชาติ แต่ธรรมชาติก็จะอยู่แถวๆร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบครั้งแถวๆเนี้ยนะครับ
แล้วอย่างเวลาเรามา easy อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ยถ้ารอบขามันจะตกก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ ตอนนี้ของผมก็ <laughs> ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบ <laughs> เออ
<laughs>
รอบขามันตกเวลาเราวิ่งช้าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ พยายามไม่ให้ช้าเกินไปแล้วกันครับ
อ่า
ของผมก็คุมไว้ที่ร้อยเจ็ดสิบส่วนใหญ่ไม่ให้ตก แล้วก็ เอ่อ เทรนให้แบบนักวิ่งหลายๆคนก็บอกเขาประมาณนี้แหละ
ค่ะ
โอเค ข้อที่สี่อะไรคุณเนคิดว่าเดา
อืมการแกว่งแขน
ถูกต้องนะครับ
เย้
การแกว่งแขนหรือว่ามือนั่นเองนะก็ส่วนส่วนของแขนนะครับเราพูดถึงมือก่อนละกันมือนะ ไม่เกร็งอ่า ไม่เกร็งบางคนนี่แบบ เกร็ง เกร็ง ใช่ไหม
เออตั้งใจมากไง
เกร็ง จนแบบปวดมือเลยบางที
เออบางทีมือชา
ใช่ วิธีการนะครับปล่อยมือสบายๆเหมือนเราหยิบ ขนมหรืออะไรบางอย่าง ที่มันบางๆเช่น อะไรนะ
Potato chip
potato chip หรือว่าเลอ่ะมันนะเราหยิบไป เราหยิบไปหรือหยิบจริงก็ได้นะ ส่วนวิ่งอยู่บ้านหยิบจริงหยิบมาถือไว้ อย่าให้แตกนะครับทุกคน วิ่งไปแล้วก็อย่าให้แตก แล้วก็ แขนไหล่ปล่อยสบายๆล็อกข้อศอกเอาไว้นะครับไม่ไม่เหวี่ยงอย่างนี้นะ ก็ล็อกข้อศอกเอาไว้ถ้าดูจากท่าวิ่งของนักวิ่งระดับโลก หรือว่า elite อ่ะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะ ล็อกเลยนะ ล็อกแขนเลย ล็อกไว้เลย แล้วเวลาเหวี่ยงบางทีเราเหวี่ยงเยอะ เหวี่ยงเหวี่ยงเยอะเกินมันก็จะคอสมาอย่างนี้
อ่า
ก็จะเสียพลังงานนะครับ
ก็จะเหนื่อยเนอะอาจจะทำให้จุกได้
เอออันนี้ก็จะเหนื่อยอีก แต่ไม่ใช่ไม่เหวี่ยงเลยนะไม่เหวี่ยงเลยก็จะเป็นแบบนี้ มันก็ต้องมีนิดนึง
อ่า
อ่าเป็นธรรมชาติเหวี่ยงเป็นธรรมชาติสบายๆจากหัวไหล่ อย่างเงี้ยนะถ้าเราเอาไม้มาวางมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ามันก็จะเหวี่ยงในแนว ในแนวแบบข้างแบบนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของมือ ถ้าคุณมือเกร็ง คุณอาจจะเสียพลังงาน จากแขนไปได้อ่าเยอะเลย นะตรงนี้
อย่างนี้ดีขึ้นยังคุณฟ้า
<laughs> คุณเนทนี่ก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องแขนมา เป็นระยะเวลานานเพราะว่า เหวี่ยงเยอะใช่ไหมแต่ว่าก็ฝึกอยู่นะครับฝึกกันไปเรื่อยๆแหละ ธรรมชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อ่ะ
มันจะมีนักวิ่งญี่ปุ่นคนหนึ่งอ่ะที่เขาแบบวิ่งเหมือนอย่างเงี้ย
เออ เออใช่โค้ชสั่งเลยไง
แต่เขาอ่ะ
คุณอันโดะ
ได้ที่หนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะทุกคน
ใช่
คุณอันโดะ
ใช่แต่ว่าถ้าสังเกตท่าวิ่งของอันโดะดีๆเขาก็จะมีการบิดนิดๆเหมือนกันถึงแม้จะล็อกแล้วว่าแขนก็เหวี่ยงนิดๆเหวี่ยงเหวี่ยงแปลกๆใช่
อ่า คือธรรมชาติ ย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะว่า balance ของแต่ละคนไม่เท่ากัน
แต่ก่อนเขาไม่ได้วิ่งแบบนั้นนะ
อืมหรอจริงปะ
ตอนเด็กๆอ่ะ <laughs> เขาเปลี่ยนเพราะโค้ชนะครับต่อเนื่องเลยนะครับจากมือก็คือเรื่องของข้อบ่าไหล่ <laughs> เป็น
ปัญหาชีวิตของแทบทุกคนเลยค่ะตอนนี้คอบ่าไหล่
ปัญหาชีวิต ปัญหาชีวิตของนักวิ่งออฟฟิศ
ใช่
นักวิ่งออฟฟิศซินโดรม
ไม่ว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งก็ตาม
เออเราก็จะมีปัญหาคอบ่าไหล่บางคนนะครับ ไหล่เนี่ยห่อ ห่อเกินห่อมาด้านหน้า เราก็ต้องขยายออกนะครับขยายออกเหมือนเป็น
ค่ะ
posture แบบ ให้ดูแบบ smart smart หน่อยอ่ะ
ใช่ พยายามยืดนะทุกคนเพราะว่าถ้าไหล่ห่ออะ
เออ ครับ
ปอดมันจะขยายตัวไม่ดีและโดยเฉพาะเวลาวิ่งหรือว่าทำงานก็ตาม
ใช่ใช่
มันอาจจะทำให้คุณมึนหัวหรือรู้สึกเหนื่อยง่ายค่ะ
อ่า ครับ ทีนี้ก็เป็นในส่วนของ ไหล่ยก
อืม
ยกบางคนยกยกไหล่วิ่ง
เกร็งไงเกร็งโดยที่ไม่รู้ตัว
เกร็ง เกร็งแล้วก็ยกยกไหล่วิ่ง
ค่ะ
คือแบบมันอาจจะเกร็งมาตั้งแต่แขนแต่มือนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้แบบ มายกที่ไหล่ก็ปล่อยไหล่สบายๆนะครับแต่ไม่ได้หมุนแบบปีกไก่ล่าเริงมากนะแบบอย่างนี้ก็เกินไปนะ มวยเกิน เออเราก็ไม่ได้มวยเกินนะแบบไม่ได้แบบขนาดนี้นะ
คือตอน warm up อะ
ก็แบบสบาย
หมุนพวกช่วงไหล่อะมันช่วยได้เยอะเลยนะ
ๆใช่ เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไหล่เกร็งอะค่ะ มันเกร็งมาจากระหว่างวันตอนทำงานตอนใช้ชีวิต
ใช่
แล้วพอมาวิ่งมันก็เลยยังติดเกร็งอยู่
พูดเรื่องนี้ก็ดี คือเวลา warm up เนี่ย warm จาก หัวลงไป
ใช่ค่ะ
นะ
ไม่ใช่ warm แต่ขา
เออ warm จากหัว
ต้อง warm ข้างบนด้วย
ใช่ข้างบน นะครับก็จะดี เออเพราะว่าเราแบบ เขาเรียกอะไรเรา ตื่นมาเนี่ยส่วนบนอ่ะมันเกร็งเยอะ
อืม
มันตึงเยอะกว่าข้างล่างนะตอนตื่นอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เออพอเรานอนอ่ะมันก็จะแบบตัวอะไรมันติดเยอะอ่ะเราต้องแบบเหวี่ยงให้ดีก่อน dynamic ให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็คอล่ะ บางคนคอก็คือแบบ นกเลย
<laughs>
นกแบบยื่นยื่นเกิน
ใช่
หรือหดเกิน หดเกิน นะครับ คุณเนว่าไงตรงคอสบายๆนะ
เหมือนกันเราก็จะต้องใช้วิธีการ Dynamic Stretching ตอนเช้าก็จะช่วยได้ค่ะ
อ่า อ่า โอเค วกกลับบ้านได้สามโลละ วันนี้น่าจะ jog กันได้ประมาณหกโลนะครับทุกคน อย่างนี้ตอนเช้าก็คือ jog เบามากเลย เน้นคุยไปด้วยวิ่งไปด้วยคุยไปด้วยแบบเนี้ย pace บางทีแปดเจ็ดแปดเลยนะ pace หกอะไรเงี้ยนะครับของผมนะ ส่วนของคุณเอก็ถ้าไปหกก็จะหอบนะบางทีนะ
<laughs>
เออเราก็ไม่เอาหอบมากนะครับ อ่ะเรื่องที่หกต่อเนื่องเลยจากเมื่อกี้คอละใกล้ละ อีกนิดนึง สายตานั่นเอง
โอ้สายตาก็ด้วยเหรอ
อ่า ใช่ครับคือนักวิ่งที่เป็นนักวิ่ง elite ระดับโลกอ่ะ เขาไม่ได้แบบอย่างเงี้ยนึกออกว่า
อือฮะ
เขาไม่ได้แหงนหรือก้มเกินไม่ค่อยจะมีใครจะก้มเกิน
ค่ะ
ทุกคนมองไปที่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าโน้น
มองไปที่เป้าหมาย
ใช่แล้วมองไปไกล
จินตนาการไปถึงเส้นชัย
มองไปไกลแค่ไหน มองไปประมาณสักสามสิบเมตร อ่าสามสิบเมตรเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
สามสิบเมตรก็สามสิบเก้าก็หรือว่าประมาณสัก เสาไฟฟ้าหนึ่ง <laughs> แต่ว่าเราก็คือจากจากแต่ว่าจากมุมมองของผมตรงนี้ก็ประมาณสักต้นไม้ต้นโน้น เอ่อมองแบบ มองไปข้างหน้านะครับเฉียงเฉียง ลงลงที่พื้น ไม่ต้องมองตรงไปมาก สายตาเนี่ยช่วยได้นะ สายตาแล้วก็หัว ยืดขึ้นตรง running tall
อ่า
อ่า running tall นะ แล้วก็ มองไปข้างหน้า อ่าแค่นี้ แล้วก็ lean forward วางเท้าให้เบา แกว่งแขนมือเบาสบาย คอบ่าไหล่โอเค รอบขาโอเค
อ้าว
อ้าว ครบเลย ทุกคน
มันเร็วขึ้นเลยอ่ะ มันเร็วขึ้นเลย
<laughs>
คือไม่ต้องไม่ได้ต้องทำท่าถูกเป๊ะนะ แต่แค่ระลึกไว้ในใจปั๊บมันมันพุ่งไปเอง
เออ ใช่ ใช่หกข้อนี้นะ เมื่อกี้นะ ก็คือครบเลย
<chuckles>
ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะครับ มัดรวมทุกอย่าง ทุกอย่างเลย core body นั่นเอง
โอ
เออ
้
แกนกลางลำตัว
แกนกลางลำตัว
ใช่ ทำไมถึงเอามาเป็นอันสุดท้าย จริง ๆ มันเป็นอันที่สำคัญที่สุดนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ย มัน stiff มันแข็ง แข็งแบบ ไม่ได้แข็งแบบว่า ไม่ยืดหยุ่นนะ คือมันเหนียวอะ
อือฮึ
แล้วก็สามารถที่จะแบบบิดกลับไปกลับมาได้เร็ว
ค่ะ
อ่า
แข็งแกร่งมั่นคง
หรือว่าแบบ
แต่ก็
ใช่
มี mobility
ใช่ หรือว่ากล้ามเนื้อ ยืดหดได้เร็ว
อ่า
อ่า อย่างเงี้ยนะครับ กล้ามเนื้อหลาย ๆ จุดในร่างกาย ยืดหดได้เร็ว
ค่ะ
อ่ะ มันก็จะช่วยให้เรา ขยับตัวได้เร็ว โดยที่เหนื่อยน้อยใช่ไหม
อ้าว
อ่า running economy เราก็จะดีขึ้นเยอะนะครับ รวมไปถึงการอาการทรุดด้วย ทรุดหมายถึงว่าวิ่งไปแล้ว มันมีน้ำหนักตัวเนาะ บางคนก็จะทรุด ซ้ายขวา
อืม
drop อะทีนี้เราพอเรานึกภาพถึงแท่งไม้ที่มันแบบ ตั้งตรง เวลาเราแบบโยนลงพื้นอะ มันก็จะเด้งใช่ไหมมันจะเด้งดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ไม้ที่แบบ
เชือกอ่ะเออ
อ่อนๆเออ หรือเชือกมันจะไม่เด้ง
ย้วยลงไปเลย
ใช่ พอเป็นไม้แบบแข็งหน่อย มันก็จะเหมือนกับ
เด้ง
เด้ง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 ได้ดีกว่า นะฮะ เพราะงั้น เรื่องของแกนกลางลำตัว เกี่ยวเนื่องทั้งเรื่อง ประสิทธิภาพในการวิ่ง เรื่อง plyometric เรื่องท่าวิ่ง แรงระเบิด แรงกระโดดอะไรทุกอย่าง
เคยได้ยินว่าคนเขาจะเปรียบเทียบเป็นรถยนต์
อ่า
มันยังไงคุณสา
รถยนต์เนี่ย
คือถ้าแกนกลางลำตัวมันต้องเป็นตรงส่วนไหน
<laughs> แกนกลางลำตัวก็คือโครงสร้างของแบบ ตัวถัง
อ๋อ
อ่า
ตัว body รถ
ตัวถัง ใช่
อืม
เราใส่เครื่องยนต์แรงๆเข้าไป
ค่ะ
ขับเร็ว ตัวถังไม่แข็งแรง กระจุย <laughs> ใช่
พัง กันชนหลุด
กระจุยใช่ หรือไม่ก็เบี่ยง ขับไปเร็วๆก็แบบ
อ่าสายสายสายโอ้เห็นภาพเลยอันนี้
บิดซ้ายบิดขวาส่าย ใช่ส่าย
สายรถสาย
แต่ถ้ามันแข็งมันจะไม่ส่าย
อืม
สมดุลไม่ส่าย นะครับ อ่า แบบนี้แหละ
อ่า
ก็ เป็นเจ็ดข้อที่ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ
<laughs>
เออคุณเนว่าไง
คือเนคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราจะต้อง perfect แบบนักวิ่ง elite อะ
อ่า
แต่แค่พอเราระลึกไว้อะแล้วมันมันเปลี่ยนจริงๆนะ
อ่า ใช่
เออ แล้วก็หาสมดุลในแบบของเราเอง
เวลาเราดูนักวิ่งระดับโลกแข่งกัน เราก็จะได้มาโฟกัสเรื่องพวกนี้แทน แทนแบบระยะก้าวหรือว่าแบบ ท่วงท่าที่แบบ วิ่งเร็วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราโฟกัสเรื่องนั้น
แต่มันมีสิ่งหนึ่งทุกคนที่โค้ชจ๋าสอนพี่แอนแล้วก็สอนเนะว่าเวลาวิ่งอ่ะให้เราคิดถึงว่าเราอ่ะเป็นนักกีฬา elite
ใช่ ใช่ใช่
แล้วให้เรายืดให้เราแบบมีพลังอ่ะแบบ athlete แบบนั้นเนี่ย
อ่า ใช่
มันจะช่วยให้เราวิ่งสนุกแล้วก็ท่าดีขึ้นค่ะ
ครับ เป็นข้อแถมแล้วกันไม่ไม่นับเป็นข้อนะ
เออ
ก็คือเอาใจของเราเนี่ย สวมวิญญาณ
เออสวมวิญญาณไอดอลเราอ่ะ
<laughs> สวมวิญญาณไอดอลสวมวิญญาณ elite นะครับแต่ว่าสวมวิญญาณในเรื่องของ การวางเท้าสวมวิญญาณในเรื่องของลำตัวแกนกลาง
เออหรือว่าแบบ
แขนไหล่มือนะครับสวมวิญญาณเรื่องสายตา เรื่อง cadence รอบขา แล้วก็เรื่องที่เราเล่าให้ฟังในวันนี้
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะรู้สึกว่า โหถึงแม้จะช้านะ แต่เราได้
แต่ไม่ต้องสวมไม่ต้องสวมเพส
ไม่สนเออไม่สนไม่สนเพสแต่เราได้สวมวิญญาณ elite
ใช่ นอกจากมันจะเปลี่ยนแปลงร่างกายแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงจิตใจเราด้วยอ่ะ
<laughs> อ่า
เออเราจะรู้สึกวิ่งอย่างมีพลัง
ใช่ใช่
มันจะเป็นวันที่สดใส
ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับวิ่งไปคุยไปวันนี้ก็ได้ น่าจะห้าหกโล
เออเออเนี่ยอย่างตอนแรกง่วงมากเลยตอนนี้คึกคักสุดๆเลยค่ะ
นะ ใช่ตื่นเลย หวังว่าจะสนุกกันแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้
Pace seven minutes thirteen seconds per kilometer.
สี่โล พอดีคุณเน่ เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งโลสองโลกลับบ้านครับ ไป